สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือสาระดีๆกับสุภาวินีบัวบานรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวสาระน่ารู้กิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์แล้วก็จะทำให้คุณผู้ชมนั้นรู้จักกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะตามน้องๆนักศึกษาวิชาทหารของมหาวิทยาลัยรามคำแหงมาร่วมกิจกรรมในโครงการจิตอาสาพัฒนาสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะซึ่งน้องๆเนี่ยนะคะได้ร่วมกิจกรรมฟังการบรรยายในเรื่องของหลักคิดจิตอาสาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็เดินทางมาทัศนศึกษาแล้วก็ดูงานในพื้นที่ประวัติศาสตร์รวมถึงเรียนรู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงณพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีมีที่ไหนกันบ้างแล้วน้องๆรู้สึกยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันในรายการค่ะ โครงการจิตอาสาพัฒนาสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นโดยงานนักศึกษาวิชาทหารกองกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงเพื่อพัฒนาคุณค่าในการใช้ชีวิตพัฒนาจิตใจให้กับนักศึกษาวิชาทหารของมหาวิทยาลัยรามคำแหงจากหลากครอบครัวหลายสังคมมารวมตัวกันและเพิ่งเข้ามาศึกษาที่รั้วรามคำแหงแห่งนี้ค่ะ วันแรกมีพิธีเปิดโครงการณห้องประชุมใหญ่อาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราชตามธรรมเนียมเพื่อให้น้องๆได้พบปะผู้บริหารของมหาวิทยาลัย และมีการให้ความรู้ถึงแก่นแท้ของคำว่าจิตอาสาทั้งความหมายความเป็นมาและความสำคัญด้วยการบรรยายพิเศษหลักคิดจิตอาสาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริโดยอาจารย์ดาวดรภริดาผู้สิริรองหัวหน้าผู้ประสานงานกิจการงานศึกษาพระราชทานและโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์กรมกิจการพิเศษและจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ พระราชทานผู้ที่เป็นทั้งวิทยากรและทำงานด้านจิตอาสาให้เยาวชนได้เตรียมตนและตระหนักรู้ถึงความสำคัญในการเป็นจิตอาสาพร้อมจะเสียสละและทำประโยชน์เพื่อสังคมส่วนรวมด้วยความภาคภูมิใจในตนเองพร้อมกันนี้ยังได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานและต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันค่ะ วันต่อมาน้องๆและคณะได้เดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆในจังหวัดกาญจนบุรี ที่แรกคืออุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพ ที่นี่พวกเขาได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ความกล้าหาญและเสียสละของบรรพบุรุษไทย เพื่อรักษาเอกราชและอาณาเขตแผ่นดินไทยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยพันตรีจรูญฟ้ารักษาผู้บรรยายอุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพที่ต้อนรับทุกคนด้วยการแต่งกายอย่างทหารไทยสมัยโบราณ
ข้า เหมือนกันอย่างหนึ่ง เล่ห์เหลี่ยมของปรสิต นำมาซึ่งความเศร้าสลด
ด้วยน้ำเสียง
ความสูญเสีย
และลีลาในการเล่าเรื่อง
แต่ก็กำหนดนักรบ
ประกอบกับวีดิทัศน์ เสมือนพาทุกคนย้อนไปในอดีต ได้ซึมซับความรู้สึก
จนมีแผนที่ประเทศ
รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ชาติไทย และรำลึกถึงความเสียสละของกษัตริย์ แม่ทัพนายกอง
จนกว่าจะขับไล่
และชาวบ้านในสมัยนั้นค่ะ
อริราชศัตรูให้พ้นชายแดน ข้า จะไม่
ช่วงบ่ายน้องๆมาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด ซึ่งที่นี่เคยเป็นบ่อขยะขนาดใหญ่ แต่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาปรับใช้ในการพัฒนาพื้นที่ให้กลายเป็นแหล่งค้นคว้า วิจัย เรียนรู้ พัฒนา และเผยแพร่ความรู้ด้านการเกษตรต่างๆ ให้คนในชุมชน และผู้สนใจเข้ามาทัศนศึกษาโดยมีร้อยโทธรรมะดอกนาค วิทยากรของศูนย์ นำชมพื้นที่ อาทิ อุโมงค์ผักสวนครัวและสมุนไพร การสร้างบ้านดิน การเลี้ยงปลาในบ่อพลาสติก การเลี้ยงไส้เดือนเพื่อนำไปเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน การเลี้ยงหมูหลุม และได้นำน้องๆเดินชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติภายในศูนย์ ให้รู้จักกับพันไม้นานาชนิด ประโยชน์ต่างๆที่มีต่อสภาพแวดล้อมและมนุษย์ค่ะ เช้าวันสุดท้ายของโครงการ น้องๆได้ทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ด้วยการให้ คือการไปเลี้ยงอาหารเช้า แก่น้องๆนักเรียนโรงเรียนหมู่บ้านเด็ก มูลนิธิเด็ก ในจังหวัดกาญจนบุรี ที่ขาดโอกาสในการอยู่กับครอบครัว แม้จะได้รับการศึกษาอย่างดีจากที่นี่ แต่ความอบอุ่นและการเอาใจใส่จากคนรอบข้าง ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับจิตใจของพวกเขาค่ะ น้องๆนักศึกษาวิชาทหารทุกคนได้มีส่วนร่วมในการหยิบขนม ผลไม้ให้กับน้องๆรับประทานอย่างเป็นระเบียบ ได้พูดคุยทักทายกับเด็กๆ บ้างก็เล่นเกม และทำกิจกรรมที่สนุกสนานร่วมกัน เพื่อให้น้องๆนักเรียนได้อิ่มท้องจากอาหารที่ตั้งใจนำมามอบให้ และได้ดูแลจิตใจของเด็กๆ ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันค่ะ ตลอด สาม วันที่ผ่านมาน้องๆนักศึกษาวิชาทหาร เยาวชนคนสำคัญที่โครงการต้องการพัฒนาส่งเสริมความเป็นจิตอาสา ชื่นชอบกิจกรรมไหน แต่ละกิจกรรมให้อะไรกับพวกเขาบ้าง ไปฟังค่ะ
ได้เรียนรู้ต่างๆจากประวัติศาสตร์ที่เขาเล่าค่ะ แล้วก็หนูดีใจมากค่ะวันนี้ที่ได้มาเลี้ยงอาหารน้องๆค่ะ เพราะว่าดูมีความสุขค่ะ เห็นน้องๆได้กินอิ่มค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ อยากให้มีแบบนี้อีก
เอ่อทำให้หนูเอ่อ transform ค่ะ ในที่นี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของตัวเองที่มีต่อเด็กส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบเด็กเลย แล้วก็แบบการมานี้ก็รู้สึกว่าเด็กก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบน่ากลัวในอุดมคติของเราในทัศนคติของเราแบบเด็กที่นี่ก็น่ารักมากเลยค่ะ ปกติหนูก็ทำจิตอาสามากันค่ะ แต่มันแบบจิตอาสาแจกอาหารเข้า ให้เด็กเหมือนกันหนูไม่เคยทำเนี่ยก็แบบมาเห็นแบบ เห็นต่างทีนะว่าเออเนี่ยเด็กที่นี่เขาก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยหนูก็มาจากชนบทเหมือนกันแต่แบบชนบทที่บ้านหนูยังไม่ได้ลำบากเท่าแบบเด็กที่นี่เลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าหนูมากาญจนบุรีเป็นครั้งแรก แล้วก็แบบได้ไปอุทยานสงครามเข้าทัพเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็ทำให้รู้ว่าเนี่ยผู้นำทัพสงครามเข้าทัพอะคือใครแล้วก็การได้ไปสะพานแม่น้ำแควเพราะว่าเนี่ยก็ไม่เคยมาเหมือนกันแล้วก็เมื่อวานกับสถานการณ์เมื่อวานก็สนุกสนานเหมือนกันทำให้รู้สึกว่าทำให้สนิทกับ เพื่อนๆมากขึ้นพี่ๆมากขึ้นแล้วก็รู้จักคนเยอะมากขึ้นค่ะ
กิจกรรมสงครามเก้าทัพครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ ของประเทศ แล้วก็ได้รู้ว่า คนรุ่นก่อนมีความเสียสละต่อแผ่นดิน ของชาติไทยครับ ให้ความรู้สึกที่ดีครับต่อเด็กๆ ได้เปิดแบบ จากคนที่อยู่ในเมืองมากไม่ได้ออกมาจากชนบท ก็จะได้เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เป็นความรู้สึกที่ดีครับ มีการพัฒนาจิตใจแล้วก็ บุคลิกภาพ
อ๋อครับก็เป็นในกิจกรรมส่วนของโครงการจิตอาสาตัวนี้แหละครับผมที่ได้มาบริจาคอาหารให้กับน้องๆหมู่บ้านเด็กนะครับผมก็รู้สึกมีความสุขมากครับที่ทำให้น้องได้มีอาหารกินที่อิ่มในมื้อนี้ครับผม ในกิจกรรมทั้งสามวันนี้ที่ผ่านมาก็ให้ ความ สร้างเหมือนมีความสร้างความเป็นผู้นำให้กับผมนะครับแล้วก็มีความสุขมากที่ได้อยู่ร่วมๆกับกลุ่มเพื่อนๆพี่ๆครับผมแล้วก็ครูฝึกทุกท่านนะครับผมการได้ดูงานในพื้นที่ต่างๆนี้ก็ทำให้ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวศาสตร์พระราชาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมก็เป็นการที่เราเรียนรู้ในถึงศาสตร์การพัฒนาอย่างยั่งยืนครับผมที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ครับผม
กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสังคมนี้ นอกจากให้ความรู้ในเรื่องจิตอาสาอย่างลึกซึ้งแล้ว ยังเสริมความเข้าใจด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ในฐานะผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือรอยยิ้มและความสุขของผู้รับที่ส่งผลต่อจิตใจของผู้ให้เช่นเดียวกัน และเยาวชนที่เป็นทรัพยากรบุคคลอันมีค่าในอนาคต ยังได้รับการปลูกฝังความรักชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์และเห็นความสำคัญของการนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง อย่างเป็นรูปธรรม มาใช้กับตนเอง ครอบครัว และสังคมได้อีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่เป็นกิจกรรมสุดท้ายในโครงการจิตอาสาพัฒนาสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คือการให้น้องๆนักศึกษาวิชาทหารของมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้มาเลี้ยงอาหารเช้าน้องๆที่โรงเรียนหมู่บ้านเด็กนะคะ ถือเป็นการทำได้อย่างครบถ้วนตามวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการเลย นอกจากได้รับความรู้ในเรื่องของหลักคิดจิตอาสา คือการเป็นจิตอาสาอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยนะคะ ยังได้มาเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้เรียนรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์ต่างๆของชาติไทยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือการเป็นจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ได้ดูแลน้องๆเด็กเล็กที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการทำกิจกรรมที่ครบถ้วนสมบูรณ์จริงๆค่ะ และนี่คือเรื่องราวที่เรานำเสนอในสาระดีๆวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ